สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 15:15 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสมาคมศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ทำคุณประโยชน์แก่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และทอดพระเนตรการแสดงระบำดอกไม้ของนักศึกษาสาขาวิชาเกาหลีศึกษาการแสดงระบำรัสเซียของนักศึกษาสาขาวิชารัสเซียศึกษา และการแสดงดนตรีของนักศึกษาสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา จากนั้นทอดพระเนตรผลงานของนักศึกษาอาทิวิชาภาษาฝรั่งเศสจัดแสดงบทแปลซึ่งตัดมาจากวิทยานิพนธ์บทแปลเรื่องปากสินปกิณกะของช้ององเจ้าปริยาซาบเรงพร้อมบทวิเคราะห์ของนางสาวเกษราภรณ์รัตนประทุมประจำปีการศึกษา 2565 บทพระราชนิพนธ์แก้วจอมแก่นและแก้วจอมโซนฉบับภาษาไทยแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสวิชาภาษาจีนจัดแสดงข้อมูลสาขาและผลงานการแปลของคณาจารย์ศิษย์เก่าและนักศึกษาเช่นเป่าบุญจินและเกิดใหม่ในกลองเพลิงสาขาวิชาภาษารัสเซียจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรเพื่อส่งเสริมความรู้และประสบการณ์จัดทำคำบรรยายสำหรับภาพยนตร์ที่เป็นภาษารัสเซียในแพลตฟอร์มต่างๆจากนั้นทอดพระเนตรห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและห้องทรงงานในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่ชั้น 5 ซึ่งคณะศิลปศาสตร์ได้ปรับปรุงขึ้นในปี 2566 ในโอกาสที่องค์การยูเนสโกมีมติรับรองและยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกเพื่อเฉลิมฉลองวาระครบ 100 ปีวันประสูติโดยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงงานณคณะศิลปศาสตร์ระหว่างปี 2513 ถึง 2526 ภายในห้องตกแต่งอย่างเรียบง่าย สอดคล้องกับพระอุปนิสัยและพระจริยวัตร ส่วนห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติจัดแสดงพระประวัติพระปรีชาญาณด้านการบริหารและการสอนขณะทรงดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสอนภาษาต่างประเทศและหัวหน้าสาขาวิชาภาษาและวรรณคดีฝรั่งเศสควบคู่กับอาจารย์สอนภาษาฝรั่งเศสกว่า 13 ปีและนิทรรศการถาวรที่รวบรวมหลักฐานชั้นต้นเช่นเอกสารราชการลายพระหัตถ์พระดำรัสในรูปแบบดิจิทัลของใช้ส่วนพระองค์และสิ่งของพระราชทานพระรูปและวิดิทัศน์พระกรณียกิจและคำสัมภาษณ์ผู้ที่ถวายงานและลูกศิษย์ภาพสามมิติหรือโฮโลแกรมแสดงคติพจน์ภาษาฝรั่งเศสที่ทรงแปลและเกมปฏิสัมพันธ์ซึ่งถ่ายทอดมาจากแนวพระดำริ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นอาจารย์ประจำและทรงเป็นอาจารย์พิเศษทรงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศในคณะศิลปศาสตร์ให้ก้าวหน้าโปรดให้สร้างหลักสูตรวิชาภาษาต่างประเทศสาขาใหม่ทรงพัฒนาหลักเกณฑ์การประเมินผลการเรียนการสอนให้ทันสมัยตลอดจนทรงบริหารและพัฒนาอาจารย์ผู้สอนภาษาต่างประเทศ เวลา 17:51 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์รจิตวัฒนศิลป์ประธานกรรมการแผนกวิทยาศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลและศาสตราจารย์สุภจิตราชัชวาลกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการแผนกวิทยาศาสตร์นำนายนฤปชัยไพระหงกุลผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกวิทยาศาสตร์ประจำปี 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกสาขาคณิตศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเท็กซัส A&M สหรัฐอเมริกา รองศาสตราจารย์เจษฎาแก้วกัลยาประธานกรรมการแผนกเกษตรศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลและคณะนำนางสาวนรากรธนสุภวิมลผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกเกษตรศาสตร์ประจำปี 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาวิทยาศาสตร์การอาหารณมหาวิทยาลัยเพอร์ดูสหรัฐอเมริกา นายอัฐนิติดิษฐอำนาจประธานกรรมการแผนกธรรมศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลพร้อมด้วยศาสตราจารย์สุภสวัสดิ์ชัชวาลอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และศาสตราจารย์พิเศษจิรนิติหวานนท์กรรมการและเลขานุการแผนกธรรมศาสตร์นำนายธนกฤษเมธเศรษฐ์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกธรรมศาสตร์ประจำปี 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทหลักสูตรเศรษฐมิติและคณิตศาสตร์เศรษฐศาสตร์ณวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์แห่งลอนดอนสหราชอาณาจักร
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลกับทรงติดตามการดำเนินโครงการ To Be Number One ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้เวลา 20:35 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงเปิดชมรมกับศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยจัดตั้งชมรมในปี 2563 มีกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ทั้งการให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด สอดส่องดูแลสมาชิก สนับสนุนให้สมาชิกมีกิจกรรมในเวลาว่าง ส่งเสริมให้สมาชิกมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม ส่วนศูนย์เพื่อนใจเปิดให้บริการมา 4 ปี ยึดหลักการทำงานคือถือประโยชน์ส่วนตนไปที่ 2 ประโยชน์ของส่วนรวมไปที่ 1 มีบริการให้คำปรึกษากิจกรรมพัฒนา EQ ร้องเพลงเต้นกิจกรรมสร้างสุข และส่งเสริมทักษะอาชีพ เป็นการหารายได้ระหว่างเรียน เช่นการทำขนมเปี๊ยะชาววัง การทำถุงบุญตักบาตรและพัฒนาผลิตภัณฑ์ เช่นโลชั่นบำรุงผิว ผีบูก้า โฟมล้างหน้าจันหอม รายได้ส่วนหนึ่งนำเข้ากองทุนชมรม เพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน จากนั้นทรงติดตามการดำเนินโครงการ To Be Number One ของจังหวัด และพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้เข้าถวายเงิน เข้าโครงการ กับพระราชทานเงินแก่เลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One ตลอด 22 ปีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์น้อมนำโครงการมาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาวัยรุ่น และเยาวชนภายใต้แนวคิด เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่น เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง หลีกเลี่ยงและห่างไกลยาเสพติด ในการนี้พระราชทานคำแนะนำในการปฏิบัติตน และให้กำลังใจสมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาหัวหิน พร้อมพระราชทานคำแนะนำแก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาต่างๆ ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า 107,000 คน มีอำเภอและชมรม To Be Number One ครอบคลุมทุกประเทศ รวม 371 แห่ง เป็นจังหวัด To Be Number One ต้นแบบระดับทองปีที่ 2 อำเภอปราณบุรี และโรงเรียนหัวหินระดับดีเด่น และวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล เป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 2 พร้อมกันนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ทางนี้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงวางศิลาฤกษ์อาคารเรียน ของวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล เมื่อปี 2528 ปัจจุบันมีนักเรียนนักศึกษา 2,127 คน
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลประธานเข็มที่ระลึกและรางวัลประจำปีการศึกษา 2567 แก่บุคลากรและนักเรียนโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ เวลา 10:20 น.วันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังห้องประชุมเพชรรัตน์เฉลิมพระเกียรติโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ในการประทานเข็มที่ระลึกและรางวัลประจำปีการศึกษา 2567 แก่บุคลากรและนักเรียนโอกาสนี้ประทานพระวโรกาสให้รองผู้อำนวยการสถานศึกษาและข้าราชการครูเกษียณอายุราชการเฝ้ากราบทูลลาและรองผู้อำนวยการสถานศึกษาคนใหม่เฝ้าในโอกาสรับตำแหน่งจากนั้นประทานเข็มที่ระลึกแก่ข้าราชการครูที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ 30 ปี 1 คนและปฏิบัติหน้าที่ครบ 10 ปี 10 คนและประทานรางวัลแก่นักเรียนที่มีผลงานโดดเด่น 10 คน โรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์จัดตั้งขึ้นโดยหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลเปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2504 ต่อมาปี 2515 สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดีทรงรับไว้ในพระอุปถัมภ์และเสด็จไปในการพระราชทานประกาศนียบัตรและพระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนเป็นประจำทุกปี ปัจจุบันเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียน 2,400 คน
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพนางชดช้อยทวีสินมารดานายกรัฐมนตรี เวลา 17 นาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุริสุรานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพนางชดช้อยทวีสินณ เมรุวัดเทพศิรินทราวาสนางชดช้อยทวีสินเกิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2571 เป็นธิดาของนายชูจุตระกูลและนางมีเรียมยิบอินซอยมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 5 คนหลังสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมจากโรงเรียนมาเตเดอีวิทยาลัยได้ไปศึกษาต่อด้าน Interior Design จาก Parsons School of Design นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาจากนั้นเดินทางกลับประเทศไทยและเริ่มทำงานที่บริษัทสวิตโฮมเฟอร์นิเจอร์และสถานเอกอัครราชทูตตุรกีประจำประเทศไทยด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับร้อยโทอำนวยทวีสินมีบุตร1คนคือนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเมื่อสามีเสียชีวิตขณะนายเศรษฐาอายุได้เพียง3 ขวบนางชดช้อยทวีสินได้เลี้ยงดูบุตรชายเพียงคนเดียวจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทจากสหรัฐอเมริกาและทำธุรกิจประสบความสำเร็จอย่างสูงก่อนเข้าสู่การเมืองในการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 นางชดช้อยทวีสินเสียชีวิตด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2567 สิริอายุ 95 ปี 9 เดือนโดยรับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและพระราชทานเพลิงศพ
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ผู้แทนพระองค์ไปเปิดนิทรรศการจิตรกรรมบัวหลวงครั้งที่ 45 ที่หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถร้อยโทชวัฒน์ อัฏฐยุติรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดนิทรรศการจิตรกรรมบัวหลวงครั้งที่ 45 โอกาสนี้ได้มอบโล่รางวัลพระราชทานแก่ผู้ชนะเลิศการประกวด 9 ชิ้นแบ่งเป็น 3 ประเภทคือจิตรกรรมไทยแบบประเพณีผู้ได้รับรางวัลเหรียญทองได้แก่นายสิบประภาสแก้วรากมุกจิตรกรรมไทยแนวประเพณีผู้ได้รับรางวัลเหรียญทองได้แก่นายเจษฎากิรติเสวีและจิตรกรรมร่วมสมัยผู้ได้รับรางวัลเหรียญทองได้แก่นายรพีพัฒน์ผลรัตนไพบูลย์ มูลนิธิบัวหลวงและมูลนิธิหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจัดนิทรรศการนี้ขึ้นโดยจัดแสดงผลงาน 81 ชิ้นจากผลงานส่งเข้าประกวด 148 ชิ้นผู้สนใจเข้าชมได้จนถึงวันที่ 29 กันยายน 2567 เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกายกเว้นวันพุธโดยวันนี้ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2567 เข้าชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายและในวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เสียค่าเข้าชมคนละ 50 บาทยกเว้นนักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุผู้ทุพพลภาพและนักบวชจากนั้นจะนำไปจัดแสดงนิทรรศการสัญจรณหอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างองค์ความรู้และทักษะในการปฏิบัติงานเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย ที่โรงแรมรอยัลซิตี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างองค์ความรู้และทักษะในการปฏิบัติงานเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายซึ่งฝ่ายสังคมสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-6 สิงหาคม 2567 เพื่อเสริมสร้างทักษะความรู้สร้างทัศนคติที่ดีในการปฏิบัติงานและเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้ด้านการติดตามการช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายและพัฒนางานด้านการติดตามผลการช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยในระยะฟื้นฟูและนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์โดยมีเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกรรมการฝ่ายสังคมสงเคราะห์วิทยากรเจ้าหน้าที่อาสาสมัครผู้ช่วยงานสังคมสงเคราะห์ร่วมประชุมรวม100 คน
คณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาไปตรวจเยี่ยมโครงการกำลังใจในพระดำริณเรือนจำจังหวัดจันทบุรี พลอากาศเอกสมคิดสุขบางรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและคณะไปตรวจเยี่ยมโครงการกำลังใจในพระดำริที่เรือนจำจังหวัดจันทบุรีอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีซึ่งดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี 2561 ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังเพื่อเตรียมความพร้อมในการกลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพทางด้านร่างกายและจิตใจตลอดจนฝึกอบรมทักษะอาชีพเช่นการทำขนมเบเกอรี่น้ำสมุนไพรนวดแผนไทยพับดอกไม้จากใบเตยหอมศาสตร์พยากรณ์ไพ่ยิปซีและการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ตัวเลขด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดามีพระประสงค์ให้เรือนจำส่งเสริมและพัฒนาการทำเสื่อกกจันทบูรณ์แบบครบวงจรตั้งแต่การปลูกต้นกกจนถึงแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นและเอกลักษณ์ของจังหวัดจันทบุรีไม่ให้สูญหายเนื่องจากกกของจังหวัดจันทบุรีมีลักษณะเด่นคือเส้นใยเหนียวนุ่มเป็นมันและคงทนปัจจุบันได้ส่งเสริมเป็นอาชีพให้ผู้ต้องขังรวมถึงพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายตามความต้องการของผู้บริโภคและสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์เช่นเสื้อทอมือหมวกกระเป๋าแจกันกล่องใส่กระดาษทิชชู่ซึ่งโครงการมีแผนที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ต้องขังนำไปจำหน่ายภายใต้แบรนด์ Inspire เพื่อสร้างรายได้ให้กับเรือนจำและผู้ต้องขัง
สำนักงานกปร.จัดโครงการสื่อมวลชนสัญจรสืบสานพระราชดำริครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 ที่จังหวัดสกลนคร สำนักงานกปร.จัดโครงการสื่อมวลชนสัญจรสืบสานพระราชดำริครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 ที่จังหวัดสกลนคร เพื่อนำสื่อมวลชนเยี่ยมชมโครงการอนุมาจากพระราชดำริในพื้นที่ระหว่างวันที่ 6-7 สิงหาคม 2567 เพื่อเผยแพร่ข้อมูลผลสำเร็จของโครงการอนุมาจากพระราชดำริตลอดจนแนวพระราชดำริในการพัฒนาต่างๆที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานไว้และได้สร้างประโยชน์สู่แก่ประชาชนและประเทศชาติและร่วมสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอเนื่องมาจากพระราชดำริให้เกิดความยั่งยืน โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูผาอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมือง ตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปี 2525 ทำหน้าที่เสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต คือการเป็นศูนย์รวมของการสรุปผลการพัฒนาที่ประชาชนสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้และนำไปปรับใช้ได้ ที่ผ่านมาได้ศึกษาทดลองวิจัย และพัฒนาด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง และเป็นต้นแบบในเรื่อง สร้างน้ำเพิ่มป่าพัฒนาชีวิตแบบพอเพียง ปัจจุบันมีผู้เข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ ก่อให้เกิดวิถีชีวิตแบบพึ่งพาตนเองของประชาชนในพื้นที่ และในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และขยายผลไปยังสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวด้วย
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ท่านที่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store